วันนี้มาพบชุด ALPINE Hi-Res Full Set ครับ ในรถ Deepal S ศูนย์ เจ็ด ครับ ทั้งชุดใช้งบประมาณเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ งานติดตั้งจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปชมกันครับ สักครู่เดียว ครับ และคันนี้เราใช้เป็นลำโพง ALPINE CarBon สาม ทางครับ ในรุ่น ดี พี สองหกห้าสาม ครับลำโพง Hi-Res อย่างดีครับวูฟเฟอร์เสียงกลางครับ ตัวกรวยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับ น้ำหนักเบาและมีความแข็งแรงทนทานครับ ขอบเป็นลำโพงขอบยางครับ เป็นลอนหยัก ห้า ชั้นครับ การสปริงตัวดีมากครับ ส่วนโครงสร้างลำโพงครับ เป็นโครงสร้างเหล็กหล่ออย่างดีครับแม่เหล็กใหญ่บึกบึนทีเดียวครับ และในส่วนของลำโพงเซนเตอร์ครับ เสียงกลาง mid range ขนาด สาม นิ้วครับกรวยเป็นกรวยคาร์บอนไฟเบอร์เช่นเดียวกันครับ งานดูพรีเมียมมากๆเลยครับ เป็นลำโพง Hi-Res ที่ตอบสนองความถี่ที่สูงถึง สี่หมื่น เฮิรตซ์เลยทีเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง ALPINE CarBon ที่ประตูบานหน้าก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับ งานเนี้ยบนิ่งสวยงามครับ มาพร้อมกับ damp มือคุริโกที่ประตูครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ แล้วคู่หลังเราก็ใช้เป็นลำโพง ALPINE ในรุ่น เอส สอง เอส หกห้าสี่ ครับ เป็นลำโพง Hi-Res เช่นเดียวกันครับ ถูกติดตั้งเข้าช่องเดิมที่ประตูบานหลังครับ พร้อมทำการ damp ด้วย damp เมอร์คิวรีโกเช่นเดียวกันครับ damp ทั้ง สี่ บานประตูครับ ครับและเสียงกลางลำโพง ALPINE Mid Range สาม นิ้วก็ติดตั้งช่องเดิมเสร็จเรียบร้อยครับ งานเนียบนิ่งสวยงามเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับคันนี้ก็ได้ติดตั้งเพิ่มในส่วนของ sub box ALPINE เอส แปดร้อย ครับทำเป็น sub ด้านหน้าครับ ติดตั้งซ่อนใน footwall ได้อย่างลงตัวครับ ทั้งชุดใช้งบประมาณเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ใครสนใจครับ ติดต่อมาได้เลยครับ ที่ Mirage Auto ทุกสาขาครับ หรือหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่วีรพลครับ เป็นไงครับพลังเสียงชุดนี้ครับ
ครับยังกระดูไลฟ์สดเลยครับ เสียงแน่นมากเลยครับ ดีมากเลยครับ ต้องมาติดกันเลยนะครับที่ Willy Mirage ครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ